มาตาปัตตนิมรณะ มาตาคือผู้ใหญ่ของใหญ่ๆคนที่นับถือกันที่มีอายุมากกว่า ปัตตนิคู่ครองคนรักธุรกิจหน้าที่การงานมรณะการพัดพรากความเสียหายการจากไปหันหลังให้กันหมดสิ้น ปัตตนิถ้าดูเรื่องคู่ครองคนรักเป็นมรณะคู่ครองคนรักจะต้องมีคนอื่นมาก่อนรักชอบกันก่อนอกหักกันมาแล้วแต่งงานกับเราอยู่กินก็ได้มีความสุข แต่ถ้าเป็นผู้หญิงบริสุทธิ์มาแต่งงานอยู่กินกันกับเจ้าชะตาไม่ว่าจะรักกันมากขนาดไหนมีเหตุมีปัญหาต้องหันหลังให้กัน มาตาเป็นผู้ใหญ่เข้ามายุ่งกับปัตตานีทำให้เป็นมรณะต้องจากกันเพราะผู้ใหญ่ผู้ใหญ่สร้างปัญหาให้มีความเดือดร้อนอึดอัดใจซึ่งกันและกัน จะรักชอบสักขนาดไหนมีความอดทนเชื่อมั่นกันสักขนาดไหนในที่สุดจะหันหลังให้กันอยู่กินกันไม่ได้ ถ้าพูดถึงเรื่องธุรกิจปัตตานีเป็นธุรกิจหุ้นส่วนการร่วมหุ้นลงทุนกับคุณกับใครก็ตาม มาตาต้องทำให้เป็นระบบต้องสร้างให้มีความมั่นคงเห็นเป็นรูปธรรมนามธรรมถึงจะอยู่กินถึงจะสร้างฐานะได้ถึงทำให้ธุรกิจมีความเจริญก้าวหน้าได้ แต่ถ้าไม่ทำให้เป็นรูปธรรมนามธรรมไม่ทำให้มันมีความชัดเจนไม่ทำให้มันมีความมั่นคงถึงจะหุ้นส่วนใครทำเป็นระบบแค่ครอบครัวรับรองครับเป็นมรณะ มีความเสียหายเสียเงินเสียทองเสียทรัพย์ธุรกิจนั้นไม่ประสบความสำเร็จอยู่กันไม่ได้ทำกันได้ไม่เจริญก้าวหน้า ถ้าเป็นปีจรอยู่มาตาปัตตนิมรณะธุรกิจกำลังมีปัญหามีความเดือดร้อนเกิดขึ้น อย่าขยับขยายในปีนั้นอย่าลงทุนเพิ่มในปีนั้นต้องประคับประคองงานที่ทำอยู่ให้ดีเสียก่อน ไม่งั้นธุรกิจจะพังทลายลงมาได้เพราะธุรกิจคุณเป็นมรณะ